ที่มาเที่ยวอยู่แขวงหลวงพระบางเนี่ยหมายความว่าอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ดล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้าดอลลาร์สหรัฐโอ้ถือว่า สบายดี สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเนาะเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวงเนาะก็กลับมาพบกับคุณอีกเช่นเคย ซึ่งในเก้าเดือนต้นปีที่ผ่านมาแขวงหลวงพระบางเนาะได้มีนักท่องเที่ยวเกือบแปดแสนคน ซึ่งติดอันดับที่หนึ่งที่มาท่องเที่ยวอยู่ที่แขวงหลวงพระบางนั่นก็คือนักท่องเที่ยวจากทางประเทศไทย ซึ่งรายละเอียดจะเป็นแบบใดนั้นเดี๋ยวกูจะมาเล่าให้ทุกคนได้รู้จักกันอย่างแน่นอนเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนั้นก็อย่าลืมที่จะกด subscribe ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆ อยู่ที่ช่องบ่าวเมืองหลวงของกูนั่นเองทุกคนก็ตามที่พวกเรารู้จักกันดีเนาะก็คือแขวงหลวงพระบางก็เป็นอีกตึมแขวงหนึ่งหรือว่าเป็นอีกตึมเมืองหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองมรดกโลกอยู่แล้วฉะนั้นการยิ่งเฮ็ดให้เป็นความสนใจให้แก่บรรดานักเดินทางต่างๆ เพราะว่าหลวงพระบางก็เป็นเมืองหนึ่งที่แวะหรือว่าเป็นเมืองผ่านให้แก่หลายผู้หลายคนที่เดินทางบ่ว่าจะเป็นจากภาคเหนือไปทางภาคใต้หรือว่าจากทางใต้ไปทางเหนืออย่างที่เนาะนักท่องเที่ยวก็จะอาศัยในการที่จะมาพักแวะหรือว่ามาท่องเที่ยวอยู่ที่แขวงหลวงพระบางหรือว่าอยู่เมืองหลวงพระบางอะสกรเป็นส่วนใหญ่และการนอกจากนั้นคือพวกเราฮู้กันดีเนาะก็หลวงพระบางก็มีความโดดเด่นทางด้านการท่องเที่ยวบ่ว่าจะเป็นทางด้านวัฒนธรรมฮีตคองประเพณีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็วิถีชีวิตของผู้คนอยู่ที่หลวงพระบางนั่นเองเนาะแล้วก็หลายๆคนมักจะมาอ่าพักมาเบิ่งวิถีชีวิตแบบ slow life ต่างๆที่อยู่ที่หลวงพระบางฉะนั้นหมายความว่าโดยที่ผ่านมาคันถ้าสิเว้าแล้วก็คือ เพราะว่าอยู่ประเทศลาวแล้วหมายความว่าการท่องเที่ยวก็เป็นหัวใจหลักอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ว่าจะเฮ็ดให้ประเทศลาวหั้นมีอ่าเขาเอิ้นว่ารายรับเพิ่มเริ่มมีรายรับได้เนาะก็มาจากการท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าอยู่ทางประเทศลาวก็ยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านแหล่งท่องเที่ยวทางด้านธรรมชาติจังซี่นะทุกคนเนาะมีอ่า เส้นทางรถไฟเกิดขึ้นอย่างซี่นะนักท่องเที่ยวที่กุดเองก็ได้สังเกตเห็นเนาะเฉพาะแม่นอยู่ที่หลวงพระบางนี่ยอมรับเลยว่าส่วนหนึ่งแม่นมาจากประเทศไทยแท้เนาะส่วนใหญ่เนาะก็จะมาจากต่างประเทศไทย แล้วก็จะมาเป็นกลุ่มหรือบางคนก็มาอันแบบมาแบบบุคคล เพราะว่าการเดินทางในปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายได้ขึ้นแล้วเนาะเพราะว่าแต่ก่อนนี้หมายความว่าจากจะลุกจากทางไทยมันจังซี่ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาโดนเนาะบางคนก็อาจจะบ่สะดวกในการเดินทางก็จะบ่สามารถที่จะมาเที่ยวได้แต่ปัจจุบันนี้หมายความว่าสามารถที่จะเดินทางมาได้แบบด้วยความสะดวกสบายแล้วนะบ่ว่าจะเป็นมาทางเส้นทางรถไฟลาวจีนอย่างซี่หมายความว่าจะใช้เวลาระยะเวลาเนาะจากนครหลวงเวียงจันทน์มาที่หลวงพระบางก็เพียงแต่สองชั่วโมงหรือจะมาอีกหนึ่งเส้นทางนึงก็คือจะเป็นเส้นทางที่เพิ่นได้มีการเฮ็ดใหม่เนาะก็คือจะอยู่ทางจังหวัดน่านเนาะหมายความว่าจะออกไปจังหวัดน่านอยู่ที่ทางเมืองจอมเพชรจังซี่เนาะนี้เป็นต้นเนาะหมายความว่าจะสามารถมาทางนั้นก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็รวมทางจังหวัดพะเยาเนาะก็หมายความว่าที่จะมาเส้นทางนั้นได้เช่นเดียวกันก็คือที่ล่าสุดกูดเองก็ได้ไปเนาะหมายความว่าจะเส้นทางนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางที่สะดวกสบายอีกหนึ่งเส้นทางหนึ่งให้นักท่องเที่ยวจากทางประเทศไทยเนาะสามารถที่จะเดินทางมาที่หลวงพระบางหลายขึ้นเดี๋ยวรายละเอียดเนาะจะเป็นแบบใดเดี๋ยวกูจะมาให้ทุกคนเดี๋ยวรู้จักกันซึ่งข้อมูลข่าวสารต่างๆเหล่านี้เนี่ยหมายความว่ากูเองก็ได้มาจากทางเพจของ ข่าวเศรษฐกิจสังคมเนาะซึ่งในหัวข้อข่าวเพิ่นก็ได้โพสต์ให้พวกเราได้รู้ว่าจังซี่เก้าเดือนหลวงพระบางมีนักท่องเที่ยวเกือบแปดแสนกว่าคนเนาะนักท่องเที่ยวประเทศไทยไม่เขาว่าติดอันดับที่หนึ่งอยู่ที่แขวงหลวงพระบางนั่นเองเนาะซึ่งหลวงพระบางก็มีท่าแห่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทางภายในและก็ต่างประเทศเนาะที่พวกเรารู้กันดีก็คือในปัจจุบันก็หลวงพระบางมีนักท่องเที่ยวที่หลากหลายและก็มีท่าแห่งด้านการท่องเที่ยวที่พ้นเด่นเนาะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทางภายในและก็ต่างประเทศเข้ามาชมหลวงพระบางเป็นจำนวนหลวงหลายซึ่งตัวเลขในเก้าเดือนต้นปีสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมาเนาะหมายความว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งหมดนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด คนถ้าว่าเทียบใส่ในระยะ อ่าเดียวกันแม่นเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คนเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นักท่องเที่ยวทางภายในนี้มีอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก คนเทียบสระยะเดียวกันของปีผ่านมาแม่นลดลงเนาะเฉพาะนักท่องเที่ยวภายในนี่หมายความว่านักท่องเที่ยวเฉพาะภายในแขวงหรือว่าภายในประเทศที่มาเที่ยวอยู่หลวงพระบางเองนี่หมายความว่าจำนวนที่ลดลงลดลงอยู่ที่ หกหมื่นสามพันสองร้อยสิบสอง เทื่อคนเนาะเท่ากับอ่าลบยี่สิบหกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ หมายความว่านั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวสากลอยู่ที่ หกแสนสองพันสองร้อยสิบห้า เทื่อคนเนาะเทียบกับปีผ่านมาแม่นเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ เทื่อคนเนาะอ่าเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนาะเฉลี่ยค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวอยู่แขวงหลวงพระบางเนี่ยหมายความว่าอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบเอ็ดล้านสองแสนหกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐโอ้ถือว่าก็เป็นจำนวนเงินที่ค่อนข้างหลายอยู่พอสมควรนะทุกคนที่ได้ รายรับจากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวอยู่ที่แขวงหลวงพระบางในเฉพาะเก้าเดือนต้นปีที่ผ่านมาเนาะซึ่งนั้นก็โดยเมียนท่านปริญญาเอกนางสุดาพรคมทวงศ์เนาะก็เป็นหัวหน้าแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวของแขวงหลวงพระบางเพิ่นก็ได้มีการให้ข้อมูลให้ฮู้อีกว่าเฉพาะหลวงพระบางเนาะเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวบ่จะเป็นทางภายในและก็ทางต่างประเทศเนาะมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมศาสตร์ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมที่หลากหลายนั้นก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมหลายจากนักท่องเที่ยวทางภายในและต่างประเทศแม่นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและก็ธรรมศาสตร์ก็คือพวกเราฮู้กันดีเนาะเป็นต้นบ่ว่าจะเป็นตัดกองซีวัดเชียงทองพระธาตุผูซี่วัดวาอาหามหรือว่าจะเป็นหอพิพิธภัณฑ์หรือว่าพระราชวังเก่าอยู่ที่หลวงพระบางก็จะมีถ้ำติ่งมีต้านห้อยครัวกิจกรรมเกี่ยวกับวิถีชีวิตอาหารการกินการนุ่งถือการใช้บาตรเนาะวิถีชีวิตของประชาชนท้องถิ่นแล้วก็เฉพาะท่านใดที่ว่าจะมาเที่ยวหลวงพระบางเหล่านี้เป็นต้นเนาะหากว่าอยากคำฮู้ว่าเอ้าอยู่หลวงพระบางนี้มีโรงแรมหรือมีที่พักมีร้านอาหารหลายน้อยส่ำใดในเพียงพอที่จะรองรับกับนักท่องเที่ยวหรือบ่ซึ่งมื้อนี้กุดเองก็จะมารายงานให้ทุกคนรู้จักโดยเฉพาะก็แม่นดูหลวงพระบางเนาะก็จะมีโรงแรมมีรีสอร์ททั้งหมดเก้าสิบเจ็ดแห่งนั่นเองนะทุกคนแล้วก็จะมีเฮือนพักสี่ร้อยหลังมีร้านอาหารสามร้อยสิบเอ็ดร้านแล้วก็มีบริษัทท่องเที่ยวทั้งหมดเป็นเก้าสิบเจ็ดบริษัทมีร้านบันเทิงสิบเก้าร้านมีร้านนวดและสปาสามสิบหกร้านแล้วก็มีพนักงานนำเที่ยวระดับชาติถึงห้าร้อยห้าสิบสามคนหญิงหนึ่งร้อยยี่สิบหกคนและพนักงานนำเที่ยวระดับแขวงจำนวนสี่สิบเอ็ดหญิงสิบเอ็ดคนนั่นเองนะทุกคนเมื่อใดก็ตามเนาะนับแต่นี้ห้า ท้ายปี สองพันยี่สิบสาม นี่หมายความว่าเพื่อจะเป็นการเตรียมความพร้อมปีท่องเที่ยวในปี สองพันยี่สิบสี่ ของเราที่ใกล้จะมาฮอดนี้เนาะอาจจะมีการปรับปรุงบูรณะปรับแปลงและท่องเที่ยวสร้างเงื่อนไขอำนวยความสะดวกด้านต่างๆเนาะเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างประเทศให้บรรลุตามแผนมีการจัดกิจกรรมการท่องเที่ยวให้มีความหลากหลายและส่งยูเอกชนสังคมเข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาเวียงงานการท่องเที่ยวให้หลายขึ้นเนาะคาดว่าแต่นี่เนาะห้าท้ายปี สองพันยี่สิบสาม นี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวขึ้นหลวงพระบางประมาณ หนึ่งล้านสองหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบสี่ เทื่อคนเนาะฮอดปี สองพันยี่สิบห้า ให้ได้ถึง สองล้านแปดแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ เทื่อคนเนาะจะมีการสืบต่อปกปักรักษาหลวงพระบางเมืองมรดกโลกให้ยืนยงและคงคุณค่าตลอดไปนั่นเองนะทุกคนและก็กูดเองเนาะก็คือเป็นคนพื้นถิ่นแล้วก็เป็นคนอยู่ที่เครื่องหลวงพระบางนี่หมายความว่าจะเห็นอ่าส่วนใหญ่เลยโดยเฉพาะก็แม่นนักท่องเที่ยวจากทางประเทศไทยถ้าหากว่าเทียบเศรษฐกรณปัจจุบันนะรู้สึกว่าณปัจจุบันมีการเพิ่มขึ้นก็มันก็มีหลายๆเงื่อนไขหลายๆสาเหตุหลายๆอย่างเนาะที่เฮ็ดให้นักท่องเที่ยวจากทางประเทศไทยและทางประเทศเพื่อนของเรามีความสะดวกสบายในการมาท่องเที่ยวเครื่องหลวงพระบางซึ่งในปัจจุบันนี้เนาะเว้าเรื่องอ่าการเดินทางต่างๆเนาะที่ว่าจะเป็นการเดินทางโดยที่อาจจะบ่ได้ใช้ระยะเวลาที่นานคือแต่ก่อนแล้วเนาะคือคือคนเองก็เคยไปทางประเทศไทยโดยเฉพาะก็แม่นก็อาจจะเคยไปที่จังหวัดขอนแก่นจังซี่เนาะก็ใช้เวลาเพียงแต่ห้าชั่วโมงเท่านั้นก็ฮอดที่ขอนแก่นกันแล้วหมายความว่าอ่าบรรดาประชาชนเนาะอยู่ทางภาคอีสานเนี่ยที่จะมาทางประเทศลาวก็ถือว่าจะใช้เวลาบ่โดนคือแต่ก่อนแล้วแล้วก็จะสามารถที่จะขี่รถขี่พาหนะมาเองก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็เรื่องค่าใช้จ่ายก็คือพวกเราฮู้กันดีอยู่ทางเวลาของพวกเราเรื่องค่าใช้จ่ายหรือว่าเว้าเรื่องอัตราการแลกเปลี่ยนณปัจจุบันนี้เนาะอยู่ที่ประเทศลาวของพวกเราเนาะถ้าถ้าเทียบใส่แต่ก่อนก็คือเรทอ่าเงินกีบอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะอ่อนค่าหมายความว่าอ่าเพื่อประเทศเพื่อนบ้านของพวกเราถ้าว่ามีเงินบาทได้ต่างๆซีมาเที่ยวก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็อาจจะง่ายเนาะแล้วก็อาจจะให้ค่าค่าเงินก็ได้เล่นเงินที่ค่อนข้างสูงฉะนั้นการใช้จ่ายก็อาจจะสะดวกสบายหลายขึ้นกว่าเก่าก็มีหลายๆปัจจัยเนาะที่ส่งผลแล้วก็นอกจากนั้นก็บางคนก็อาจจะยังบ่ทันที่จะมาสัมผัสภาพบรรยากาศหรือว่ามาท่องเที่ยวอยู่ที่เครื่องหลวงพระบางมาเบิ่งวิถีชีวิตของสาวหลวงพระบางอย่างซี่ก็สามารถที่จะถือโอกาสนี้เนาะในการที่มาท่องเที่ยวได้เช่นเดียวกันโดยที่ผ่านมาก็เองก็มีให้มีหลายๆนักท่องเที่ยวของประเทศไทยที่เที่ยวมานะบ่ว่าจะเป็นทางนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มหรือว่าเป็นบุคคลนอกจากนั้นก็ยูทูบเบอร์เนาะของประเทศไทยก็มาเที่ยวอ่าลาวก็หลายเช่นเดียวกันเด้เนาะก็กูเองก็ได้เห็นมีหลายๆเนาะยูทูบเบอร์ของทางประเทศไทยที่ก็มาท่องเที่ยวอยู่ที่ประเทศลาวเนาะมาเที่ยวหลวงพระบางจังซี่ก็เห็นหลายอยู่พอสมควรเนาะแล้วก็คลิปนี้เนาะโค้ชเองก็ได้มารายงานให้ทุกคนได้รู้จักกันในมื้อนี้เนาะที่ว่าจบลงเพียงเท่านี้เนาะหากว่าท่านใดคิดว่ามีสาระดีมีประโยชน์จังซี่ก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อเนาะแลกเปลี่ยนกันเนาะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันเพื่อว่าคนเองก็จะได้รู้ว่าบางคนบางท่านได้มาเที่ยวหลวงพระบางแล้วมี จังได้แด่ได้พบอิหยังแด่หรือว่าประทับใจมีหยังแด่จังซี่เหล่านี้เป็นต้นก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันเล่ากันเข้ามาได้เด้อเนาะบ่เป็นหยังแลกเปลี่ยนกันนั่นเองนะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนเนาะที่ได้ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบพบกันได้ใหม่เนาะใน อี พี ต่อไปหรือว่า อี พี หน้าจะเป็นเกี่ยวกับหยังนะกูเองจะมาเล่าทุกคนเดี๋ยวฮู้จักกันเนาะในช่องบ่าวเมืองหลวงเนาะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสบายดีสวัสดีครับ